โอ้ขนาดสมเกียรติยังหูเลยว่ามื้อนี้เข้าพรรษา มื้อนี้สิทำบุญอันใดน้อสมเกียรติ
วันนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าเขาพรรษาไหม
เออ ทำบุญอันใดน้อสมเกียรติมีเมียบ่
บ่ครับ
บ่มีอยากได้บ่ล่ะ
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่ เดี๋ยวจะให้เป็นพระเอก เป็นพระเอกช่องเนาะ
เอาไปสูงแล้วเนี่ย
โอ้ แนวกินเนี่ย
เราจ่ายอยู่ในรถได้
คุณอุตส่าห์ไปเอาอันมาใส่จานให้มาถวายดี
โอ้
ของฝากจากสมเกียรติ
โอ้ยดูไปเนี่ยเอา
เออ
เฮ้ยกินได้
เออผมมีใครกินเอาเก็บไว้ รอบ่
พออยู่
ฮะสมเกียรติรอได้เนี่ยโอ้รอขัดว่ะ
โอ้
เออสมเกียรติบ้านที่ไหนสมเกียรติ บ้านที่ไหน
ไอ้บู
อันนั้นตัว
บ้านที่ไหนนะ
ไอ้บู
อยู่ชัยภูมิ ยังมาแต่ไหน
เป็นข้อ
เออยังมาแต่ไหนก็
เป็นข้อ
แจ้งข้อ แม่นบ่บ่อยู่อันหน้าหนองพรมบ่
หือ
ตำบลนาหนองทุ่ม
เออตำบลนาหนองทุ่มใช่เปล่า
เป็นยาน เป็นร้านไว้เลี้ยงมาทำใช่ไหม
เออ ยังมาแต่แต่แต่ยามใดเนี่ย
นอนเจ้าหนังพ่อ
มาแต่เช้าพุ่นอ่ะอ๋อ ได้หยังมาได้มื้อนี้
ยี่สิบห้าผม
พุ่นอ่ะพระโอ้มีแต่พระงามๆทั้งนั้นเลย อ่า สมเกียรติ ชื่อเพราะเป็นแบบสมเกียรติ ครับพี่น้องมีแค่เอ่อของมาฝากเนาะ
อืม
เออก็จะมาถึงนี่ก็ได้มาหลายอย่างครับก็จะมาถึงในตลาด เออเพิ่นย่างออกมาแต่เอ่อบ้าน บอกหน้าน้องทุ่มบอก หน้าน้องทุ่ม
เป็นญาติกับผมคนชื่อฤทธิ์ด้วยหลานใช่ไหม
เป็นญาติกับคนชื่อฤทธิ์ด้วย เออเป็นญาติกับคนชื่อฤทธิ์นู่นน่ะคนนั้นน่ะญาติญาติชื่อฤทธิ์อ่า
เท่าไหร่นะพ่อ
ฮะ
เท่าไหร่นะ
อยากได้บ่
ไม่ได้อยู่
เท่าใดล่ะเอาเท่าใดเหลือ จะให้เท่าใดล่ะ ฮะ ให้เท่าใดล่ะ
จากบ่งู
ฮะ
บ่งู
เอาลงมามาที่ถูกใจที่ให้ หึ
บ่มีเงินขอ
ฮะ
ขอบ่มี
ไว้ขอได้จังไดเนาะต้องเป็นเงินตัวเนาะเออ จะเอาเท่าใดล่ะ ครับพี่น้องสมเกียรติอยากได้กล้องของพ่อใหญ่เชิญครับพี่น้อง อยากได้กล้องตัวนี้ครับเครื่องมือหาอยู่หากินของพ่อใหญ่เชิญครับสมเกียรติอยากได้ครับพี่น้อง อ่ะ เอาลองเบิ่งที่สิได้เท่าใดเอา บัดหามันถือใจก็สิให้เนาะ
เออ
เอาบ่ล่ะ
หารอดได้ป่ะ
ห้าร้อย มีบ่เดี๋ยวนี้
ยังได้พ่อ
มีบ่เดี๋ยวห้าร้อยเดี๋ยวนี้
บ่
ห้าร้อยที่ได้มือใดล่ะ
สองสามมือบ่
สองสามมืออืม พ่อใหญ่เชิญซื้อมาตกเกือบสองหมื่นสิได้สิได้ขายอยู่ห้าร้อยครับพี่น้อง ขายให้อืมสมเกียรติ
ลูกหลานมาดิ
เออ
เป็นลูกหลาน
ให้สมเกียรติผู้รูปหล่อแห่งแก้งข้อ อ่าบ้านอยู่หน้าหนองทม ย่างมากกับยี่สิบโลครับพี่น้องแม่นบ่
ครับ
แม่นละร้อยยี่สิบโลพุ่นล่ะ ก็สิมาฮอดนี่ก็ มาฮอดนี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ อ่าตีว่าหาโมงเนาะ เอ่อย่างมาตั้งแต่เช้ามาถึงนี่ก็หาโมงทุกมื้อครับพี่น้องเป็นคนขยันครับรูปหล่อ อืม
อาจารย์ย่างมาดิ
เออขยันย่าง ย่างย่างเดียวย่างไปกลับแล้วเกือบยี่สิบโลนะครับพี่น้อง ตีว่าเป็นคนสู่ชีวิตเนาะ นี่สัมภาระมื้อนี้มีแค่นี้ครับสัมภาระ เออมีกระเป๋า เดินทาง มีกล่องอ่า ของใส่ แล้วก็มื้อนี้ได้อันนี้มานำครับพี่น้อง นี่ ได้ปูด้วงครับพี่น้อง
อืม
กำลังขัดกำลังขัดชวีวันอยู่ ขัดสีชวีวันเท่านั้นนะ โอ้ ปูด้วงเบิ่งยังไงก็งามเนาะ
อืมโอ้เราเก่งด้วย
อืมแล้วเก่ง นี่ละผู้ด้วงนี่ละเป็นอาจารย์ของ อ่าเจ้าพ่อพญาแล
อืม
องค์นี้เลยเป็นอาจารย์ของเจ้าพ่อพญาแล ที่ฟันบ่เข่า ฟันบ่เข่าแข้งบ่เข่า แต่ไปแต่ว่าไปโดนอะไรง่าวเนาะเพื่อนง่าวเนาะ
เออ
ง่าวแข้งตูด ได้ ครับ นั่นแหละตำนานมาพ่อใหญ่เชิญเคยบอกไปแล้วตั้งแต่คลิปก่อนพูนครับคลิปย้อนหลังไปครับ เคยบอกให้ฟังอยู่ครับพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็บรรยากาศเนาะฝนตก พายุเข้า ฝนตกอยู่ที่แก่งข้อน่าจะแม่นทั่วทั่วประเทศเนาะ ฝนตกอยู่ทั่วประเทศมื้อนี้ ออกไปได้ก็บ่ได้มื้อนี้วันพระเข้าพรรษาครับพี่น้อง แม่นบ่แม่นเข้าพรรษาบ่มื้อนี้
สองสามครับ
แม่นบ่
ครับ
โอ้มื้อนี้เข้าพรรษาเนาะโอ้ โอ้ขนาดสมเกียรติยังฮู้เลยว่ามื้อนี้เข้าพรรษา มื้อนี้สิทำบุญอันใดเนาะสมเกียรติ
วันนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าเขาภาษามัน
เออ ทำบุญอันใดเนาะสมเกียรติมีเมียบ่
บ่ครับ
บ่มีอยากได้บ่ล่ะ
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่ เดี๋ยวจะให้เป็นพระเอก เป็นพระเอกช่องเนาะ เดี๋ยวให้เป็นพระเอกช่อง มีอย่างมาแลกเปลี่ยนบ่จะให้เป็นพระเอกไหม
บ่มีครับ
บ่มีบ่เดี๋ยวจะให้เป็นพระเอกงวดหน้าเดี๋ยวจะให้เป็นพระเอกเลย อ่าสมเกียรติมื้อนี้เลขเอองวดเนี่ยเลขออกวันที่หนึ่งนี่วันมันเลขอีหยังเนาะฮู้บ่ บอกเนี่ย
ฮะ
บอกเด้
ห้าสี่หก
ห้าสี่หก บอกแฮง
ห้าสี่หก
ห้าสี่หกคนน่ะพี่น้องห้าสี่หกเด้อสมเกียรติบอก
เออ
บ่เป็นพ่อใหญ่เชิญบอกเด้อ อันนี้สมเกียรติเด้สมเกียรติบอกบ่เป็นพ่อใหญ่เชิญเนาะครับเนาะ เว้าสู่กันฟัง ไผเสื้อก็เอาเลยครับ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถครับพี่น้อง เออ ก็อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเนาะ แล้วแต่ผู้ว่าผู้ใดสิเอาหรือบ่เอาอันนี้เรื่องของไผของมันครับ
คนคือลิ้นกับบ่เชื่อว่าไงได้แบบนี้
อ่า เออแม่นบ่อันเส้นฤทธิ์ เออนุ่มฤทธิ์
แค่ แค่แต่เจ้าของเนี่ยแต่เล่นเลย
โอ้ย
ผู้อื่นบ่เชื่อหรอก
เบิดอยู่หันว่าอันผู้รูปรอก็อยู่หันเด้เบิดทุกหม่อง พูดอะเบิ่งตั้งแต่ขาฮอด เออเพิ่นว่าจะเท่า ฮอดอัน ศีรษะ <laughs> ฮอดศีรษะเลยโอ้ยผู้รูปรอคักเดียวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวยังอีกเนี่ยนะผู้รูปรอคักเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยเนาะเบิ่งเข็มขัดพูดอ่ะ โอ้ยเสร็จละพันสอง เฉพาะเข็มขัดเสร็จละพันสองกางเกงนี่เท่าไหร่เนี่ยกางเกงนี่แปดร้อย รองเท้าพันสี่ โอ้ยโอ้ยแต่ละอันเนาะ <laughs> เบิ้งเสือพุ่นอ่ะเสื้อนี่ของใครไปขอเขามาเออ
ซื้อซื้ออยู่ตลาดนะ
ไปขอผู้ใดมาตลาดนัดของมือสอง โอ้ยเนาะ พระเอกเอาของเอามือสองมาใส่บัดนี้ แต่ก็รอเด้เนาะรอเขาเด้เนาะ มักผู้สาวคนใดล่ะอันอันพญาฤทธิ์น่ะ
มักสาวธนาคาร
สาวใดก็
สาวธนาคาร
ซื้อหยังสาวธนาคารเดี๋ยวสิบอก
บอกว่าได้ความลับ
ความลับ เคยเข้าธนาคารอีหยังได้ล่ะเคยไปบ่
หลายอยู่
ไปเฮ็ดหยังไปธนาคาร
ไปจอบของผู้สาว
ไปจอบเบิ่งผู้สาวซื้อบ่
เออ
ถอนถอนเงินให้เขา
โอ้ย
แอบแอบรักเขา
ว่าแต่มันไปอันเอาเงินไปฝาก บ่ได้แท้มันไปจอบเบิ่งผู้สาวอัน อ่าแบงค์
ไปแอบแอบแอบรักเขา
เออไปแอบรักผู้สาวแบงค์บ่ดีนะแบงค์หยังล่ะอันสมฤทธิ์
แบ่งพัน
ฮะ โอ้ เอาไประบอที่ไประบอพระเอก
ไปเลยครับเชิญเลยเชิญเลย
เออมื้อหน้าเจอกันไหมเนาะ
เออ
โอเค
เชิญเลยเชิญเลย
เออ ครับ พี่น้อง <laughs> ก็เว้าหยอกเว้าหัวกัน กับสมเกียรติเนาะสมเกียรติก็เป็นคนที่ว่าบ่เต็มคนหนึ่งครับเป็นคนบ่เต็มเนาะ เออก็บ้านก็อยู่ทั้ง บ้านหยังหึ
บ้านนาแก
อยู่บ้านนาแก่ครับบ้านนาแก่เอ่อตำบลนาหนองทุ่ม ก็เลยเอ่อนาหนองทุ่มไปประมาณสามโลนะครับพี่น้อง ก็สิย่างมาถึงครับใช้เวลาโดนเติบเนาะ กระตกเกือบเครื่องมือครับพี่น้องเกือบเครื่องมือก็สิย่างมาถึงแล้วตอนนี้ก็กำลังย่างกลับโอ้ยเราก็ขยันย่างแท้เนาะ มือหนึ่งมือหนึ่งย่างอย่างเดียวพุ่นน่ะ หอบของพลุงพลังบ่แม่นว่าเอามาเบิดดิบ่กล้าเอามาเบิดยันเขาแย่งออก <laughs> ก็คือก็สิก็สิมาถึงตลาดได้เนาะก็สิมาถึงตลาดตรงนี้ก็ เราก็หาเก็บไปทั่วเนาะ ย่างตามทางมาไปเจอมึงได้ก็แวะเออ
รักได้เขาก็เอามาขาย
เออเสื้อผ้าพวกเสื้อผ้าพวก เอ่อกางเกงยีน เขาตากไว้ก็ไปเอาของเขามาเบิดเอามาขาย
ก็ท่านแห้งมาสิ
เออบางทีก็อันบ่ทันแห้งแค่เอามาขาย เอามาขายตัวละสิบบาทยี่สิบบาท ยังดีเลย ของมียี่ห้อยังดีปะเอ่อ ยังอันนุ่มฤทธิ์ใส่นี่ก็แม่นอันของเรานั่นล่ะ <laughs> คุยกันเล่นครับพี่น้องบ่มีอันแนวสิเฮ็ดครับ
เอาก็ลองเบิ่งว่าเจ็บคนนี่มันจะเป็นมันเป็นถ้าเป็นพระเอกได้บ้างดู
เอาเบิ่งสิเอา เอาเบิ่งเบิ่ง อ่า
สวัสดีพี่น้อง
เออเอา
ครับ
มามา เอา
สบายดีบ่
โอ้ยบัก
มัน
อามึงเอ้ย
มันต้องตั้งค่าดีๆมาพี่อยากมาพี่
ตั้งท่าอีหยังเนาะ
ตั้งค่าดีๆผมขายคนเป็นอยู่นะ
ไอ้อีหยังเนาะ
สถานที่ที่จะว่า
ครับพี่น้องกะบ่มีอีหยังที่
เมื่อนี้ผมมีอาจารย์
เว้าแล้วล่ะ
อาจารย์ที่ดีกว่าครับผมอันนั้นภาพพี่น้องกับเบิ่งอากาศ จังหวัดชัยภูมิครับตอนนี้มันแต่ อันนั้นตามข้อมูลตัวรายงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อันนั้น อาจจะมีภาคอีสาน
เอาผ่าลงเอาผ่าลง
บ่บ่บ่ฝ่าลงเกี่ยว
เอาบ่ผ่าลงบ่ได้
อีสานใต้อีสานเหนือแต่ว่าชัยภูมิมาเจออากาศนโมแต่ว่าอากาศแบบที่ไหนพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งคน
มันเคยขี่คนจะเที่ย
บ่เคยขี่คนจักเที่ย
อย่ามาพี่จัน
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
อากาศข้างนอกไป
พอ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 เดี๋ยว เดี๋ยวกล้องคุยแตก
จริงใจได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวกล้องคุยแตก
จริงใจได้ไหมเนี่ยเออ
เออ
เออ
ครับ
บอยสิพาพี่น้องมาเบิ่งอากาศข้างนอก
พี่น้องคือ เว้า
อากาศมันเป็นไงสิพาพี่น้องมาข้างนอก
เว้าน้องหัวมวนเนาะครับพี่น้อง
บ่ม่วนดอก
ก็บ่มีหยังบ่มีหยังแล้วล่ะเว้ากับคนอันเอาเว้าเขาไปเอกผู้รูปหล่อนี่มันเว้ายากครับพอจะเชิญกับคนบ่หล่อเนาะครับ
สิพาพี่น้องไปเบิ่ง
จบแค่นี้ก่อนครับคลิปนี้
สิพาพี่น้องไปเบิ่งอากาศอยู่ข้างนอก
<laughs> สวัสดีครับ
เฮ้ยหวัดดีจังไหนมาที่เนี่ยบอกเลยไป ไป